สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นเวฟร้อย เอสนะครับผมนะ ติดสติกเกอร์ใหม่นะครับ แล้วก็ ทำเครื่องมาใหม่ นะฮะ เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับข้างในเครื่องดีมาก ทำให้ใหม่หมดแล้ว แล้วก็ล้อเดิม สีน้ำเงินสวยๆเลยครับ สภาพใช้งานครับ เดี๋ยวนะ โซ่สเตอร์ใหม่ครับ โซ่โซ่สเตอร์ใหม่เนาะโซ่น่าจะเป็น น่าจะเขาใส่ให้ใหม่ นะฮะ สีสดๆสวยๆครับ ครับ แบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่นะครับ ไฟเลี้ยวด้านซ้าย ติดปกติครับ ด้านขวา ติดหมดนะครับเบรกเบรกก็ใช้งานได้ไหมครับ ติดทุกอย่างครับผม อ่ะสตาร์ทดู เครื่องปกติครับ ทีเดียวติด ทีเดียวติดครับติดติดมือด้วยครับ ระบบไฟแยกนะครับตรงนี้แล้วก็เปิด ไฟหน้าติดปกตินะครับ ไฟสูง ปกติ เอกสารเล่มเขียวนะครับ มี ชุดโอนแล้วก็เล่มเขียวสนใจติดต่อได้ครับ คันนี้เปิดที่ หมื่นสาม เก้าร้อยนะครับ เวฟร้อยสิบเอส เครื่องทำใหม่ เดิมๆครับผมลูกเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ใครสนใจก็ติดต่อได้ครับเฟซผมเลย ทัดภูมินะครับผม อยู่ภูกระดึง ครับ ขอบคุณครับผม